สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนขับรถ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเช่นเคย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนขับรถกัน ไม่ใช่ดิ สอนสร้างรถด้วย นี่ดูเลย สอนสร้างรถด้วยรถไฟ มีความเร็วที่เราสามารถตั้งได้ แต่ว่าเราเอาแค่นี้พอความเร็ว เอาไปโชว์หน่อย มันจะไปเองอัตโนมัติเลยโกงรถไฟได้เลยเหมือนไม่ต้องใส่รางก็ได้ กลายเป็นรถเลย เฮ้ยยาย งั้นเรามาดูวิธีการทำเลย อ๋อขนไก่ไปด้วย อ๋อทางไหนอะ เฮ้ย ขับจนหลงทาง เจอละ ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน วิธีการสร้างก็คือเนี่ย ตั้งมา3บล็อก นี่อย่างนี้ แล้วก็ปิดไว้ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนแหลก อย่างนี้ อย่างนี้ก่อน ให้มันแนวตรง มันจะได้ไปทางตรง และอันนี้ ก็ให้ไปทางตรง เสียงแหบอ่ะ ตั้งให้สะดวก มันเลย ให้มันเลยให้ทำอย่างนี้นะ อันหนึ่ง ใส่ประมาณสัก30จะได้เร็ว20พอแล้ว ถ้า30จะเร็ว ถ้า20ก็จะบานกลางเหมือนเมื่อกี้3อุ้ย สี่ ห้า หก อีกละ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ครบละ เอาทำการให้ แบบคันหนักอะ เดี๋ยวอันดีดี ให้แหละ รอ เสร็จแล้วก็นั่ง แล้วก็ไป มันแหลก โอ้ยแหลกขั้นเทพ โอเค เนื่องจากยังไม่ใช้ตัว skin นั้นนะ เพราะว่านี่ขี้เกียจเอาไปใส่หาไฟ skin ไม่เจอ ก็เลยใช้ skin นี้แทนเนี่ยก็ขับรถมาแล้ว ไฟก็เริ่มจะขยาย มันมุ่งหน้าไปตลอด อยากให้มันหยุดก็คือ เนี่ย ก่อน ถ้าอยากให้หยุดก็คือเบรก โอ้ยแหลกแหลก เนี่ย ให้วางบล็อกไว้ จบ หยุดเสร็จแล้ว มาละ เฮ้ย กลับรถอะ เราก็สามารถนั่งรถไปได้ ถือเป็นวิธีการขับรถ ถือเป็นวิธีการกลับรถอะ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟบิงโก เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวอะ เดี๋ยวจะมารีวิวเซิร์ฟ อันนี้ OX กันแล้วกัน เซิร์ฟเนี้ย ตอนนี้ใช้เป็นรถก่อน ว้ายว้ายว้าย อ่ะ เสร็จแล้ว ก็ขอกันจากลากันเพียงแค่นี้นะ ขออันนี้ใครที่ยังไม่เคยกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ก็ช่วยกดหน่อยไม่เสียหายอะไรมาก มันไม่ได้เสียหายอะไรเลยอะไม่ต้องมากหรอก แล้วมันเป็นกำลังใจที่ทำให้มีการอัดคลิปต่อไปด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ